สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มถูกใจและติดตามของเพจ Facebook กันค่ะ เพื่อนๆท่านใดอยากได้ยอดถูกใจและติดตามของเพจเพิ่มมากขึ้น ดูวิธีการง่ายๆตามมาได้เลย อย่าลืมคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์กันนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ KMMTH แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ เป็นเว็บไซต์ออนไลน์ 24 ชั่วโมงเลยค่ะ มีหลากหลายแพลตฟอร์มและหลากหลายบริการให้เลือกกันเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตัวนี้เลยค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมลรหัสผ่านนะคะ อย่าลืมชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะ ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้2ติ๊กด้วยค่ะ กดสมัครกันไปได้เลย หรือหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากได้การล็อกอินผ่าน Google ก็สามารถสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เช่นกันค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว เคยเข้าใช้งานกันไปแล้วค่ะ สามารถย้อนกลับกันได้เลย ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ได้เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ KMMTH แล้วค่ะ ได้บนสู่ตรงนี้ค่ะ มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG YouTube Instagram TikTok นะคะ และอื่นๆอีกมากมายเลย ในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มด้วย ในตัวบริการเองค่ะ มีอยู่หลากหลายบริการเลย ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์ เพิ่มแชร์ เพิ่มติดตามนะคะ เพิ่มยอดวิว เพิ่มรีวิว เพิ่มสมาชิกเข้ากลุ่มนะคะ เพิ่มกันเข้าดูไลฟ์สดสตรีมสด และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย แพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้เลือกเป็น Facebook นะคะ ในส่วนหมวดหมู่บริการตรงนี้ค่ะ เลือกเป็นถูกใจติดตามก็จะเป็นตัวนี้เลย บริการด้านในนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ขอเลือกเป็น 4900 ตัวนี้ละกันนะคะ ตัวนี้ 1,000 การติดตามในราคา 200 กว่าบาทเองนะคะ ในคำอธิบายตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนการสั่งซื้อกันไปได้เลย ส่วนลิงก์ตัวนี้เลือกได้เลยค่ะ เลือกถูกเพจได้เลยนะคะ ต้องมีถูกใจและติดตามด้วยนะคะ ต้องงานยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ 303 นะคะ คัดลอกลิงก์และนำมาวางกันได้เลย ปริมาณขั้นต่ำอยู่ที่ 10 ค่ะ ใส่กันไป 10 ใส่กันไป 100 ใส่กันไป 10 พอค่ะ ในราคา 2 บาท กดสั่งซื้อกันไปได้เลยนะคะ ทางระบบเด้งมาได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็รอยอดขึ้นกันสักครู่หนึ่งนะคะ ตอนนี้ย้อนกลับไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันก่อนนะคะ เข้ามาสู่ หน้าประวัติการสั่งซื้อแล้วนะคะ ในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้จะเป็นออเดอร์ทั้งหมดเลยค่ะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้ว ด้านหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขออเดอร์นะคะ เพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาสามารถนำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลย สถานะตอนนี้ค่ะรอทางระบบดำเนินการเติมยอดเข้ากันสักครู่นึง เข้ามาสู่ช่องทางการเติมเงินกันแล้วนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้มีถึง 5 ช่องทางกันเลยค่ะ ตัวแรกเลยจะเป็นตัวสแกน QR code นะคะ สามารถกดเงินได้ตรงนี้เลยค่ะ ตัวสแกนจะขึ้นมาสามารถ สแกนและโอนเงินได้เงินจะเข้าทันทีเลยนะคะ ตัวอังเปา wallet ตรงนี้นะคะโบนัส 5% กันเลยชีเพตรงนี้นะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ตัวคริปโตตัวนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดที่โอนเงินต่างประเทศนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวง่ายดายที่สุดเลยค่ะ มี TrueMoney Wallet ด้วยนะคะ ไปดูบริการกันนะคะ ในหน้าบริการตรงนี้ค่ะ ทุกๆบริการเลยและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะสามารถคลิกลิงก์ด้านขวามือตรงนี้ กดไปที่คำอธิบายตรงนี้ค่ะ จะมีรายละเอียดนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เช่นกัน มาดูแนะนำเพื่อนกันนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้เพื่อนๆได้เลยค่ะ ตัวนี้ได้รับโบนัส 5% กันเลยนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นขึ้นช้าสักนิดนึง สามารถนำเลขออเดอร์จากประวัติการสั่งซื้อมาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะ พบปะปัญหาใดก็สามารถกดกันไปได้เลยค่ะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการความสะดวกรวดเร็วมากขึ้นค่ะ สามารถคลิกลิงก์ตรงนี้ได้เลยค่ะ สแกนไลน์และสามารถคุยกับแอดมินได้ตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยนะคะ ไปดูช่องทางการคืนเงินกันนะคะ ในหน้าช่องทางการคืนเงินตรงนี้นะคะ เป็นการคืนเงินกลับมานะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากรู้ยอดเงิน ก็สามารถดูแต่เลขบริการนี้กันได้เลยค่ะ ยอดเงินบางส่วนและยกเลิกทั้งหมดก็จะอยู่กันหน้านี้เลย ไปดูตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกันค่ะ ในหน้าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ก็อยากดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะรองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลย ในตอนนี้นะคะ ยอดการติดตามยอดถูกใจได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วค่ะ ถือว่าขึ้นไวมากๆเลย เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการนี้กดผ่านลิงก์ด้านล่างกันไปได้เลยนะคะ